รัฐบาลเตรียมเปิดให้สำรวจรอบที่ 26 ในปี 2568 ถ้าพบปิโตรเลียมได้จริง ความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ ลดการนำเข้าและลดแรงกดดันค่าไฟ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันนะคะ คลิปนี้นะคะ แอดมินพี่ซอมบี้จะขอมานั่งเล่าเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพวกเราหลายๆคนหน่อยค่ะ เป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยมองข้ามนะคะ อย่างเช่นเรื่องของพลังงาน รู้หรือไม่ว่าพลังงานคือค่าใช้จ่ายของพวกเราในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟ ค่าน้ำมัน แม้แต่ตอนที่ซื้อของในห้างนะคะ เราก็เป็นคนจ่ายค่าพลังงานอยู่นะคะ พลังงานหลักๆที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ มาจากการนำเข้า โดยไทยนะคะนำเข้าน้ำมันดิบถึง 90% และก๊าซธรรมชาติถึง 40% มีใครรู้บ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ และแน่นอนนะคะว่าไทยเราเองเนี่ยก็สามารถพึ่งพาพลังงานในประเทศได้ส่วนหนึ่งเช่นกัน เพราะว่าส่วนที่เราไม่ได้นำเข้าเนี่ยเราก็สามารถผลิตเองได้ในประเทศ โดยส่วนใหญ่นะคะเป็นปิโตรเลียมที่ผลิตมาจากอ่าวไทย แต่ตอนนี้นะคะก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยกำลังร่อยหรอ ถ้าไม่หาแหล่งพลังงานใหม่ อีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะ เราจะต้องพึ่งพาก๊าซนำเข้า LNG แทบทั้งหมด ซึ่งตอนนี้นะคะ ความหวังใหม่ของประเทศกำลังอยู่ที่ทะเลอันดามันค่ะ รัฐบาลเตรียมเปิดสำรวจปิโตรเลียมรอบใหม่ ซึ่งเป็นครั้งที่ 26 ในช่วงปลายปี 2568 นักวิชาการกับภาคธุรกิจมองว่านี่คือโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ดึงดูดบริษัทพลังงานระดับโลกเข้ามาลงทุน อุปสรรคในอดีตนะคะ การสำรวจทะเลอันดามันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ มันมีการให้สัมปทานสำรวจมาตั้งแต่ปี 2514 บริษัทต่างชาติหลายๆรายเนี่ยก็เคยเข้ามาสำรวจ แต่ยังไม่เคยพบแหล่งปิโตรเลียมในปริมาณที่คุ้มค่า ต่อการลงทุนเชิงพาณิชย์ อย่างรอบล่าสุดนะคะ เมื่อปี 2550 ถึงปี 2556 ปตท.สผ.นะคะ ก็เคยสำรวจเช่นเดียวกัน ผลการสำรวจนะคะก็พบว่าการขุดเจาะต้องใช้งบประมาณสูงมาก ก็ประเมินนะคะว่าต้นทุนต่อหลุมเนี่ยสูงถึง 100 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยนะคะก็ประมาณ 3,000 ล้านบาทกว่าๆด้วย พวกเขาเนี่ยไม่พบปริมาณน้ำมันมากพอ แต่ได้ให้ข้อมูลธรณีวิทยาที่สำคัญกลับมาใช้ในอนาคตค่ะ แล้วทำไมการสำรวจในอันดามันจึงมีราคาสูงกว่ามาก คำตอบอยู่ที่ลักษณะทางภูมิศาสตร์ค่ะ อ่าวไทยส่วนใหญ่นะคะเป็นทะเลน้ำตื้นนะคะ มีความลึกประมาณ 30-90 เมตร ทำให้การขุดเจาะเนี่ยง่าย ต้นทุนจึงต่ำ โดยต้นทุนนะคะต่อหลุมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-90 ล้านบาท ในยุคปัจจุบันส่วนทะเลอันดามันนะคะ ส่วนมากเนี่ยเป็นทะเลน้ำลึก ระดับความลึกตั้งแต่ 50 ถึง 3,000 เมตร ความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ 870 เมตร ก็คือต่างกันเยอะแบบเยอะมาก ทำให้ต้นทุนการเจาะสำรวจสูงถึง 3,000 ล้านบาทต่อหลุม การสำรวจพื้นที่นี้นะคะ จึงต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงกับความเชี่ยวชาญระดับโลก คล้ายกับแหล่งน้ำลึกในประเทศอย่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย กับออสเตรเลีย ถึงแม้ว่าความเสี่ยงกับต้นทุนเนี่ยจะสูงปรี๊ดแต่ว่าการเปิดสัมปทานในรอบใหม่ปี 2518 นะคะ คือความหวังสำคัญค่ะ หากการสำรวจประสบความสำเร็จ ประเทศไทยจะได้ผลลัพธ์ที่สำคัญหลาย ๆ ด้าน ด้านแรกเลยนะคะ ความมั่นคงด้านพลังงานค่ะ ประเทศจะมีแหล่งพลังงานสำรองในประเทศเพิ่มทำให้ลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG จากต่างประเทศ อย่างที่ 2 ลดภาระประชาชน การมีแหล่งพลังงานในประเทศนะคะ จะช่วยเบี่ยงเบนความเสี่ยงจากราคาตลาดโลกที่ผันผวน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อค่าไฟฟ้าที่ประชาชนนะคะต้องจ่ายเป็นอย่างมาก ด้านที่ 3 นะคะ มูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะ จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจระดับแสนล้านบาท ดึงดูดนักลงทุนสร้างงานกับโครงสร้างพื้นฐาน ทะเลอันดามันจึงเป็นเดิมพันครั้งสำคัญของประเทศ การตัดสินใจครั้งนี้นะคะ จะกำหนดทิศทางความมั่นคงทางพลังงาน กับเศรษฐกิจของคนไทยในระยะยาว เราก็ต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดกันต่อไปค่ะ ทุกคนมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ